นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหัสสะสุทันมา
พุทโธธัมโม
สังโฆยถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวรีจมหาเถระอาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศิรานิยาจามาทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศิรานิยาจามาตาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศิรานิยาจามา พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตารีปุริสยุคานิอาถาปุริสบุคราเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตโรกัสสติ พาหุงสหัสมภินิมมิตสาวุทันตังคีเมคารังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกมภิยุทิตสาภรติงโครัมปนารวกมัตขมทาทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวคิจักกมัสเนวสุธารุนันตังเมตามภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ อุคิตขาดขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ กาตวานกาทมุทรังอิวคาพินิยาจินจายทุทวจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชขังวิพุทังมหิทิปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาหทิทิพุชเคนะสุทัทหาทังธัมมังวิสุทธิชุติมิตทิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอาตคาถายโยวาจโนทินาทิเนสลเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวเชนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปาภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจาสุทังพัมมจาริสุ ปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานรพันตเทปทาขิเนภวตุสาพมังคลังลาคันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลาคันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลาคันตุสาพเทวตาสาพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาธัมมังแคล้วคลาสังฆังแคล้วคลาศัตรูภัยพานวินาศสันติ นาการโรกุกุสันโธสิโรมัชเช โมการโรโกนาคามโนนานาจิตเตพุทธการโรกัสสโปพุทโธจัทเวเนเตทาการโรสีสากยามุนีโคตโมยกันเนยการโรอริยเมตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชาวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธัมมจักกังปวัตยิเอเตนะสัจวเชนะโหตุเมชยมังคลัง พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณกันปานาติกันสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังงังภาเวสัมปติชามิเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมามุขายละนังอรหังกุศลธรรมาสัมพุทโธทุสนโสนะโมพุทธายา ปุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพทนังอาติกาเยกายายายาเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมาราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปริตาไมหังมัทเกเตมุนิสลา สีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปริโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโรหาทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคลานโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโรกาสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยภพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสีคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตาลัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทาชาคังปัจโตอาสิวาเมคุลิมาลกังคันธโมราปริตัญจะอาตานาเตียสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปากรสันทิตาชินานา นาวรสัญยุตาสตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรชตุปทวาอาเสสาวินยังยตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชรามัชันหิวิหารันตังมหิตเรสทาปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปทโวธัมมานุภาเวนะชิตาสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิชินาปัญชเรติ นะอานะอุนะมามาอามาอุมานะอานะอามาอาอุอุนะอุมาอะอะ อิติมะมะมีมามูนคูณมามีมามะมานะมาพะทะ ยะสานุภาวโตยะขาเนวัทัสเสติพิงสนังยัมหิเจวานุยุชันโตรตินทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจัปปังกิจินะปัสสติเอวมาทิคุณูเปตังปริตันตังพนามเห การณียมาทกุสเลนะยันตังสันตังปะท อภิสเมจะสากโกอุชูจะสุชูจะสุวโจจาสมุทุอนติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสารหุกวุติสารตินทิโยจะนิปโกจะอาปคาโภกุเรสุอนันุคิตโทนะจาคุทังสมาจเรกินจิเยนวินยูปเรอุปวัเทยุสุขิโนวาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาทิกสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวายเยมหันตาวามชิยารสกาอนุกทุราทินทาวายจาทินทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานาญมัญญาสทุกขมิเชยมาตายทานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสาภพุเตสุมานสัมภวเยอปริมาณังเมตัญจะสาภโรกสมิมานะสัมภวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะสัมปาทาอเวรังอสปาตังตินทังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโทเอตังสติอธิเตยปัมมเมตังวิหารังอิตมาหุทินทินจานุปคัมมสีลวังทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเกทะนะหิชาตุกาปเสยังปุณเรติติ พุทธเมตังจิตตังมามาพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะเมตังจิตตังมามาธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมามาสังฆาสังฆานุภาเวนะ กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสาจิจกัมมังอาสาจิจกัมมังขมันตุเมอโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจ ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวง ขอให้ทุกๆท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกๆท่านทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย ทุกข์ทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเถิด อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหังอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อาหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขียตานังปริหารามิ จงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ อิมินาปุญญกัมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระอริยบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมี อุดหนุนค้ำชูคุณบิดามารดาครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหมดสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งขึ้นไป และขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้งยี่สิบชั้นพรหมโลกหกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกใบบุญทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและในหมื่นโลกธาตุกับแสนจักรวาลพิภพทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์รูปวิญญาณอรูปวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกัน ขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้ และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเทอญ ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ จงเป็นพลปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิด มีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พบความสุขความสำเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรักพ้นจากอุปสรรคและเวรกรรมทั้งปวง โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ